สวัสดีครับผม สวัสดีวันพุธนะครับที่ สอง กันยายนนะครับ ก็กลางสัปดาห์แล้วนะครับผมแป๊บเดียว เดี๋ยวก็วันศุกร์แล้วเดี๋ยวก็พักผ่อนกันอีกแล้ว เพราะฉะนั้นสู้ๆนะครับกับการทำงานนะครับ ก็ สำหรับช่วงเช้าทุกคนนะครับ ผมว่าใครที่ทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยรถก็คงติดเป็นเรื่องมาตรฐานนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราเริ่มเช้าที่สดใสด้วยใจที่ happy เราก็จะมีความสุขไปทั้งวัน แต่ถ้าเราหงุดหงิดตั้งแต่เช้าเนี่ยวันทั้งวันของเราก็มักจะเป็น bad day หรือวันที่ไม่ดีนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงานทั้งวันนะครับผม วันนี้ครับผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิตามิน บี สิบสอง ครับ ถามว่าทำไมจะต้องมารู้ไอ้วิตามิน บี สิบสอง เนี่ย ก็บอกงี้ฮะว่าถ้าท่านไม่อยากความจำเสื่อม ถ้าท่านอยากมีสมองที่ดีจนแก่จนเฒ่า วิตามิน บี สิบสอง สำคัญกับท่านมาก เพราะฉะนั้นต้องฟังและต้องแชร์ครับ นะครับ วิตามิน บี สิบสอง สำคัญจริงๆนะครับ วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยถ้าเราขาดไปเนี่ยเราจะทำให้ความจำเราเสื่อมง่าย เราจำได้อะไรไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะมีมือเท้าชาเหน็บชาเส้นประสาทเรามีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงควรจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับวิตามิน บี สิบสอง ให้มากๆเลยนะครับคราวนี้ความลับของวิตามิน บี สิบสอง มีอะไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่า ตัววิตามิน บี สิบสอง เนี่ยมีความสามารถนะครับในการสร้างเซลล์ต่างๆที่ร่างกายเราตายออกไปนะคือจริงๆต้องบอกงี้ฮะว่าในร่างกายของเราเนี่ยเซลล์ต่างๆเนี่ยจะตายลงไปทุกวัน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  และจะมีเซลล์ใหม่เกิดขึ้นนะครับเสมอเซลล์ใหม่นี่ก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกวันคราวนี้ไอ้เซลล์ใหม่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องใช้อะไร มันต้องใช้ตัวนี้แหละครับวิตามิน บี สิบสอง นะครับเซลล์อะไรที่ตายบ่อยๆ เช่นเซลล์ของผมนะครับ เซลล์ของผิวหนังนะครับ เซลล์ของอ่าเยื่อบุกระเพาะอาหาร เซลล์ของขนตามที่ต่างๆนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานวิตามิน บี สิบสอง ได้พอเพียงได้ครบถ้วนนะครับ เซลล์สมองท่านบางส่วนที่เสียหายไปก็จะกลับคืนมา เซลล์ปลายประสาทที่สูญเสียไปทุกวันก็จะกลับคืนมา ผิวหนังก็จะกลับคืนมา ขนก็จะกลับคืนมา ผมก็จะกลับคืนมานะครับ ก็ดีจริงๆสำหรับวิตามิน บี สิบสอง แต่คราวนี้ครับ ความลับข้อที่สองของวิตามิน บี สิบสอง ครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย ก็คือวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยจะดูดซึมไม่ได้เลย ถ้าขาดตัวนี้ครับ นั่นก็คือโฟเลตนั่นเองครับ โฟเลตนั่นก็คือวิตามิน บี เก้า นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากมี บี สิบสอง ครบ ท่านต้องมี บี เก้า ด้วยนะครับ มันถึงจะช่วยกันดูดซึม เพราะว่า บี สิบสอง เนี่ยจะช่วยร่างกายดูดซึมโฟเลตด้วย เพราะฉะนั้นสองตัวนี้ต้องมาช่วยกัน ต้องมาคู่กันถึงจะ happy นะครับ คือวิตามิน บี สิบสอง กับโฟเลตเนี่ยพอมารวมตัวกันเนี่ยจะยิ่งช่วยเสริมสร้างเซลล์ใหม่ในร่างกายทำให้ร่างกายเราสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีมากๆเลยนะครับผม คราวนี้ครับก็มาดูกันครับว่าตัววิตามิน บี สิบสอง จะเอามาจากไหนและโฟเลตจะเอามาจากไหน วิตามิน บี สิบสอง เนี่ยร่างกายเราต้องการ ส องจุดสี่ ไมโครกรัมต่อวัน ส่วนวิตามิน บี เก้า หรือโฟเลตโดยปกติร่างกายต้องการประมาณ สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อวัน แต่ถ้าเป็นผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ก็อาจจะต้องการมากขึ้นนะครับ อันนั้นเป็นรายละเอียด คราวนี้เอามาจากไหนอ่ะ วิตามิน บี สิบสอง นี่อยู่ในเนื้อนมไข่นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยโดยคนส่วนใหญ่ที่ทานเนื้อนมไข่ก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาการขาดวิตามิน บี สิบสอง เท่าไหร่นะครับ แต่ผู้ที่มีโอกาสขาดวิตามิน บี สิบสอง ก็คือกลุ่มผู้ vegetarian นะครับที่ไม่ได้ทานเนื้อนมไข่อย่างพอเพียงนะครับ แบบนี้ก็จะต้องทานเสริม บี สิบสอง ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ อันนี้ขอแนะนำส่วนกลุ่มโฟเลตเอามาจากไหน คือวิตามิน บี เก้า เนี่ยเอามาจากพวกถั่วจากผักใบเขียวนะครับสำหรับท่านที่ต้องทานเพิ่ม เช่นผู้หญิงตั้งครรภ์ก็มาจากยาแหละครับที่ทานนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเลยนะครับถ้าท่านขาดวิตามิน บี สิบสอง ส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาเรื่องความจำต่างๆนะครับ มือชาต่างๆนะครับ และถ้าท่านขาดโฟเลตหรือวิตามิน บี เก้า นี่อันนี้สำคัญเลย จะเป็นโรคโลหิตจาง หรือว่าเรียกว่า macrocytic anemia นะครับ อันนี้เป็นโรคโลหิตจางชนิดหนึ่ง โรคโลหิตจางมีหลายชนิดแต่ วิตามิน บี เก้า เมื่อท่านขาดท่านจะเป็นโรคโลหิตจาง บางคนคิดว่าเฮ้ยจะเป็นโรคโลหิตจางต้องสูญเสียเลือดไปอย่างเดียวไม่จริงนะครับ โรคโลหิตจางเกิดได้จากหลายอย่างนะครับ เช่น Iron Deficiency Anemia อันนี้คือขาดธาตุเหล็ก หรือมีเลือดไหลตามทางเดินอาหารอย่างนี้ก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อนีเมียหรือว่าโลหิตจางชนิดที่เราสูญเสียเลือดออกจากทางเดินอาหารนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดขาดวิตามิน บี เก้า ก็จะเป็น โลหิตจางอีกแบบหนึ่งก็ต้องรักษากันไปนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีวิตามิน บี สอง และวิตามิน บี เก้า อยู่ในร่างกายอย่างครบถ้วนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย